ท่านผู้ชมเคยเข้าถ้ำกันไหมครับ ในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยถ้ำเนี่ยเป็นสภาพแวดล้อมที่แสนจะอันตรายสำหรับมนุษย์ แค่ความมืดจนมองอะไรไม่เห็นเนี่ยก็ทำให้หลายคนสติแตกได้แล้ว แถมข้างในเนี่ยยังมีภัยคุกคามชีวิตอีกเพียบครับไล่ตั้งแต่อากาศที่หนาวเย็น ความเหนื่อยล้าไปจนถึงการหลงทางอยู่ในเขาวงกตแคบๆที่ไม่มีทางหนี หรือถ้าโชคร้ายหน่อยเนี่ยก็อาจจะโดนหินย้อยตกลงมาเสียตาย ไม่ก็เจอลาวาเผาจนกลายเป็นเถ้า สรุปก็คือถ้ำเนี่ยเป็นสถานที่ที่อันตรายถึงชีวิตครับถ้าเกิดเราไม่ระวังเพราะมนุษย์เราเนี่ยไม่ได้วิวัฒนาการมาเพื่ออาศัยอยู่ในนั้น และถ้าคุณซวยจัดมากเป็นพิเศษเนี่ยคุณอาจจะต้องเผชิญหน้ากับกรงเล็บและคมเขี้ยวของบางสิ่งบางอย่างที่วิวัฒนาการมาเพื่ออาศัยอยู่ในถ้ำโดยเฉพาะ เพราะณใจกลางความมืดมิดเงียบสงัดที่แสงแดดส่องไม่เคยถึงยังมีสิ่งมีชีวิตที่วิวัฒนาการตัวเองนับหมื่นนับพันปีเพื่อความอยู่รอด พวกมันถูกเรียกว่า crawler ครับสัตว์ประหลาดจากหนังสยองแนวมุดถ้ำในปี สองพันห้า อย่าง The Descent ของผู้กำกับ neil marshall หลังจากความสำเร็จของ Dog Soldiers หนังสยองขวัญมนุษย์หมาป่าที่มีส่วนผสมของความเป็น comedy อย่างเต็มเปี่ยม คราวนี้คุณมาแชลเขาก็เลยตั้งใจที่จะทำหนังสยองแบบเต็มรูปแบบเอาให้แบบเป็นหนังที่มันสยองที่มันน่ากลัวที่สุดเท่าที่เขาเคยทำมาเลย โดยอาศัยแรงบันดาลใจจากหนังเรื่อง Deliverance ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ที่แม้จะไม่ใช่หนังผีหรือว่าหนังสัตว์ประหลาดแต่ก็เป็นหนังที่มีความน่ากลัวในแง่ของการเดินทางผจญภัยที่เกิดเหตุผิดพลาดขึ้นอย่างร้ายแรง แรงบันดาลใจอีกอย่างก็คือเอเลี่ยนครับภาคแรกในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า ในแง่ของบรรยากาศความน่ากลัวและการใช้พื้นที่มืดมิดและคับแคบในการสร้างความสยดสยอง เนื้อเรื่องของ The Descent เนี่ยว่าด้วยกลุ่มเพื่อนหญิงกลุ่มหนึ่งครับที่ออกเดินทางเพื่อสำรวจถ้ำที่ลึกลับแต่ก็เจอเข้ากับอุบัติเหตุที่ทำให้ทางออกถูกปิดตาย สิ่งที่รออยู่เบื้องล่างเนี่ยก็ไม่ใช่แค่ความมืดหากแต่เป็นสิ่งมีชีวิตดึกดำบรรพ์ที่น่ากลัว และที่น่ากลัวก็ไม่ใช่เพราะว่ามันเป็นอสูรกายที่มีหน้าตาแปลกประหลาดแต่เป็นเพราะมันคือสิ่งมีชีวิตที่น่าจะมีบรรพบุรุษเดียวกันกับมนุษย์ครับ เข้าคอนเซปต์ Uncanny Valley หรือความน่ากลัวของสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นมนุษย์แต่ไม่ใช่มนุษย์ ในเปิดแฟ้มมอนสเตอร์คลิปนี้ครับเราจะไปพูดถึงต้นกำเนิดพฤติกรรมการล่าและความลับเบื้องหลังของเหล่า crawlers แต่ขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยจะมีการเปิดเผยเนื้อหาเรื่องราวที่เกิดขึ้นในเรื่อง The Descent ทั้งสองภาค ดังนั้น spoiler alert ตัวเท่าบ้านเลยครับ และใครที่กลัวที่แคบกลัวความมืดในคลิปนี้ก็มีฉากพวกนั้นอยู่นะครับเพราะงั้นระวังให้ดี และก่อนที่คุณจะใช้เวลาจ้องหน้าจอนานๆก็อย่าลืม แว่นซีรีส์ Spy Family ผลงานการจับมือกันระหว่าง Ophtus กับอนิเมะดังลิขสิทธิ์แท้จากญี่ปุ่นมีทั้งแบบน่ารักแก้มแดงวาคุวาคุและแบบเข้มสุดเท่อย่าง Spy Game ทั้งสองรุ่นแข็งแรงทนทานตามแบบฉบับแว่น Ophtus น่าจับจองเป็นเจ้าของมากครับ แต่ถ้าเกิดท่านพลาด pre-order ไปก็ไม่เป็นไรครับ
バカな。
เพราะเขายังมีรุ่นคลาสสิกอย่าง Ophtus Hover ที่สวยงามเข้ากับหน้าคนหน้ากลม และ Ophtus Zero เจ้าตำรับความเท่ทนทานของแว่นสำหรับเกมเมอร์โดยเฉพาะ และอย่าลืมสั่งซื้อทุกรุ่นท่านสามารถใช้ส่วนลด Fans Faction ลดทันที หนึ่งร้อย บาท ถ้าพร้อมแล้วก็ intro มา เรื่องราวของ The Descent ภาคแรกเนี่ยเริ่มต้นขึ้นด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์ที่พรากชีวิตสามีและลูกสาวของตัวละครเอกอย่างซาร่าไปต่อหน้าต่อตาเธอ เปิดมาก็สยองแบบ Final Destination เลยครับ เหตุการณ์นี้ทิ้งบาดแผลลึกไว้ในจิตใจของเธอทำให้ซาร่าจมอยู่กับความเศร้าและก็ความโดดเดี่ยว หนึ่งปีต่อมาเพื่อนของเธอที่ชื่อว่าจูโน่ก็กระตือรือร้นตัดสินใจรวบรวมกลุ่มเพื่อนหญิงนักผจญภัย เพื่อไปสำรวจถ้ำในอุทยานแห่งชาติชัตทูกาในเทือกเขาแอปพาลาเชียนของรัฐนอร์ทแคโรไลนา เพื่อจะเป็นกิจกรรมบำบัดครับ เยียวยาจิตใจให้ซาร่ากลับมามีความกล้าในการใช้ชีวิตอีกครั้ง แต่พอพวกเธอลงสู่เบื้องลึกของถ้ำจูโน่ก็เผยความจริงว่าเนี่ยไม่ใช่ถ้ำสำหรับนักท่องเที่ยวที่ถูกทำแผนที่ไว้แล้ว อย่างที่เธอบอกเพื่อนแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่อุทยานเอาไว้ แต่ยังเป็นถ้ำที่ยังไม่เคยมีใครสำรวจมาก่อน ทำให้ทุกคนรู้สึกไม่พอใจครับ เพราะว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ย ไม่มีใครมาช่วยแน่นอน แล้วก็ไม่นานละครับ ยังไม่ทันได้ทำอะไรเนี่ย ก็มีหินถล่มลงมาปิดปากทางเข้า พวกเธอก็เลยติดอยู่ข้างในอย่างไร้ทางออก และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของฝันร้าย พอต้องหาทางออกใหม่เนี่ย ความกดดันก็ทำให้ความสัมพันธ์ในกลุ่มเริ่มสั่นคลอน ประกอบกับแผลเก่าที่คนในกลุ่มทำไว้ให้แก่กัน ก็เริ่มทำให้ความขัดแย้งปะทุขึ้น แต่ไม่นานในความขัดแย้งที่ว่ามันก็กลายเป็นปัญหาเล็กน้อยไปเลยครับ เมื่อพวกเธอต้องเผชิญหน้ากับสิ่งมีชีวิตที่น่าสยดสยอง ที่เราเรียกว่า crawler เป็นสิ่งมีชีวิตดึกดำบรรพ์ที่วิวัฒนาการมาจากมนุษย์ถ้ำที่ไม่เคยออกจากถ้ำนอกเหนือจากในตอนกลางคืนที่พวกนี้อาจจะออกไปล่าสัตว์ในป่าใกล้เคียงมากิน เห็นได้จากภาพวาดตามผนังถ้ำและกองกระดูกสัตว์กับมนุษย์ที่กองเกลื่อนอยู่ในถ้ำหลังจากเวลาอันยาวนานในสภาพแวดล้อมอันมืดมิดเนี่ยพวก crawler พวกนี้ก็ตาบอดสนิทครับแต่มีประสาทสัมผัสในการได้ยินที่เฉียบคมทำให้พวกมนุษย์เนี่ยต้องเคลื่อนไหวกันอย่างเงียบเชียบและใช้ความสามารถทั้งหมดที่มีเพื่อเอาชีวิตรอด หรือบางครั้งก็บู๊กันแบบดุเดือดเลือดพล่านมากครับ จนมีคนที่เหมือนจะเหมือนจะนะครับรอดชีวิตมาได้เพียงหนึ่งเดียวก็คือซาร่า แต่บอกก่อนนะครับว่าฉากจบของ The Descent ภาคแรกเนี่ยมันมีสองเวอร์ชันนะอันนี้ spoiler alert อีกรอบครับ ถ้าเป็นเวอร์ชั่นที่ฉายในอเมริกาเนี่ยพอซาร่าออกมาจากถ้ำได้แล้วเธอก็ขึ้นรถครับแล้วก็ขับหนีออกมาด้วยความตื่นตระหนก จากนั้นก็เห็นภาพหลอนของคนที่ตายไปนั่งอยู่ข้างๆ แล้วหนังก็ตัดจบไปแค่นั้นเลยครับ อันนี้คือเวอร์ชั่นที่ soft แล้วนะ ส่วนในเวอร์ชั่นที่ฉายในอังกฤษเนี่ย dark กว่าครับก็จะดำเนินเรื่องเหมือนกับเวอร์ชั่นอเมริกันทุกอย่างแต่พอมาถึงตอนที่ซาร่าเห็นภาพหลอนในรถภาพมันก็ตัดกลับไปที่ตัวเธอยังอยู่ในถ้ำครับ นั่นหมายถึงซาร่าหลอนไปเองว่าตัวเองหนีออกมาจากถ้ำได้ แล้วเธอก็เห็นลูกสาวที่จากไปแล้วกำลังถือเค้กวันเกิดอยู่ตรงหน้า แต่ความจริงเนี่ยแสงเทียนบนเค้กมันก็คือแสงจากคบไฟของเธอนั่นเองคือเธอนั่งจ้องคบไฟครับท่ามกลางเสียงกรีดร้องของพวก crawler ที่กำลังใกล้เข้ามา ใครเห็นก็ว่าตายครับ ฉากจบแบบนี้เนี่ยดูแล้วหดหู่และก็น่าจดจำมากในเวลาเดียวกัน จนตัวหนังเนี่ยได้รางวัลภาพยนตร์สยองขวัญยอดเยี่ยมจากงาน Saturn Award ส่วนตัว Neil Marshall เนี่ยได้รางวัลผู้กำกับยอดเยี่ยมจากงาน British Independent Film Award แถมตัวหนังก็ประสบความสำเร็จด้านรายได้ด้วยครับ จนเขาต้องเข็นภาคต่อออกมาแต่คราวนี้เนี่ย Neil Marshall ไม่ได้กำกับแล้วเขาถอยออกมาเป็นโปรดิวเซอร์แทนครับ มาภาคสองเนี่ยเขาให้ซาร่าหนีออกมาจากถ้ำได้จริงครับ จนถูกเจ้าหน้าที่พบตัวใกล้กับทางเข้าถ้ำในสภาพบาดเจ็บและก็หวาดกลัวอย่างรุนแรงจนสูญเสียความทรงจำเรื่องที่เกิดขึ้นในถ้ำไป ทำให้พวกเจ้าหน้าที่ครับต้องบังคับเธอกลับลงไปในถ้ำอีกครั้งพร้อมกับทีมกู้ภัยทีมหนึ่งเพื่อตามหาผู้รอดชีวิตคนอื่นๆที่เหลือ ซึ่งก็อาจจะเป็นการกู้คืนความทรงจำของซาร่าและพาเธอไปเผชิญหน้ากับพวก crawler อีกครั้ง ตะลุยกันภาคนี้ดุเดือดไม่แพ้ภาคแรกครับและก็หนังยังเผยที่มาที่ไปของอสูรกายพวกนี้เพิ่มเติมจากในภาคแรกด้วย ว่าแต่สรุปแล้วพวก crawler คือตัวอะไรครับ crawler เนี่ยไม่ใช่สัตว์ประหลาดจากต่างดาวหรือว่าปีศาจจากเรื่องเล่าปรัมปราแต่เป็นผลผลิตจากวิวัฒนาการของมนุษย์ที่อาศัยอยู่ในถ้ำที่มืดมิดมานานหลายพันหลายหมื่นปี โดยรวมก็มีรูปร่างคล้ายมนุษย์ครับแต่ผิวหนังซีดเผือดเพราะทั้งชาตินี้ไม่น่าจะได้เคยสัมผัสกับแสงแดด และพออยู่ในที่มืดๆเป็นเวลานานดวงตาที่ไม่ได้ใช้งานอย่างเต็มที่ก็กลายเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็น พวกมันตาบอดสนิทครับไม่สามารถมองเห็นภาพหรือว่าแยกแยะแสงสว่างได้เลย บอดจนถึงขั้นที่ขนาดมีแสงส่องมาที่หน้าพวกมันเนี่ยพวกมันก็ไม่รู้ตัวครับ แถมบางครั้งยังสัมผัสความร้อนจากไฟไม่ได้ด้วย อันนี้อันนี้แปลกจริงครับ แต่ประสาทสัมผัสด้านการได้ยินและก็การดมกลิ่นของพวกนี้เนี่ยกลับเหนือมนุษย์เอามากๆทุกครั้งที่พวกมันอยู่ใกล้ๆเนี่ยจะมีเสียงคลิกๆเหมือนกับเสียงของพวกยาอุจจาในจักรวาลเพรเดเตอร์ เหตุผลก็คือพวกมันเนี่ยน่าจะใช้ระบบเสียงสะท้อนหรือ echolocation ในการนำทางและล่าเหยื่อ ถ้ามีเสียงดังแค่เพียงเล็กน้อยเนี่ยก็สามารถดึงดูดความสนใจของพวกมันได้ นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมตัวละครในหนังจึงต้องพยายามเก็บเสียงให้เงียบที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อเอาชีวิตรอด แต่ต่อให้เก็บเสียงให้เงียบที่สุดเนี่ยก็ใช่ว่าจะรอดไปจากพวกมันได้ครับ เพราะอีกหนึ่งประสาทสัมผัสที่โดดเด่นของมันก็คือการดมกลิ่น จมูกดีมากครับ ดมกลิ่นของเหยื่อหาตำแหน่งได้อย่างแม่นยำ ดังนั้นถ้าเกิดคิดจะไปซ่อนตัวจากมันแล้วค่อยหาทางหนีทีหลังเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องยากมาก นอกจากว่าคุณจะเป็นตัวละครที่คนเขียนบทเขาไม่อยากให้ตายครับ เพราะถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยต่อให้เจอคุณนั่งอยู่ตรงหน้า เจ้า crawler ก็จะไม่ได้กลิ่นครับ คือ plot armor นั่นเอง เพื่อออกล่าและกินเหยื่อ พวก crawler ได้วิวัฒนาการจนตัวเองมีฟันที่แหลมคม สามารถฉีกถึงเนื้อได้เป็นอย่างดี ส่วนเท้าและก็มือเนี่ยน่าจะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้น และก็มีกรงเล็บที่แข็งและคมมาก คมขนาดสามารถเกาะหินปีนป่ายผนังถ้ำได้อย่างง่ายดาย นอกจากนี้ crawler ยังเป็นนักล่าที่คล่องแคล่ว รวดเร็ว และก็มีพละกำลังมากกว่ามนุษย์ทั่วไป โดยเฉพาะ crawler เพศผู้จะแข็งแรงกว่าเพศเมียมาก เท่าที่สังเกตเห็นในหนังเนี่ยเราจะเห็นว่าพวก crawler นั้นอาศัยอยู่ร่วมกันเป็นฝูงครับ ในฝูงก็จะมีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ และในฝูงก็มีโครงสร้างทางสังคมเหมือนแบบมนุษย์ แต่ไม่ได้มีความซับซ้อนมากมายเท่า เป็นสังคมแบบดึกดำบรรพ์ครับที่เน้นการเอาชีวิตรอดและการทำงานร่วมกัน โดยมีผู้นำเนี่ยเป็นตัวจ่าฝูงหรือ alpha male ซึ่งดูเหมือนจะเป็นตัวผู้ที่ตัวใหญ่ที่สุด และแข็งแกร่งที่สุดคอยทำหน้าที่เป็นผู้ปกป้องฝูง ตัวผู้นี้เนี่ยจะดุดันและอันตรายที่สุด เป็นผู้นำตัวผู้ตัวอื่นๆในการออกล่าเหยื่อที่หลงเข้ามาในถ้ำหรือบางครั้งก็ออกไปล่าเหยื่อในป่าใกล้ๆในตอนกลางคืน เหยื่อก็อาจจะเป็นได้ทั้งกวาง หมี หรือว่าสัตว์อื่นๆ รวมถึงมนุษย์ด้วยครับ ในส่วนของพฤติกรรมการล่าเนี่ย พวก crawler จะออกล่าเป็นฝูง โดยเน้นการซุ่มโจมตีเป็นหลัก ซึ่งถ้าเป็นการล่าในถ้ำเนี่ย ก็จะอาศัยความได้เปรียบในแง่ความคุ้นชินกับสภาพพื้นที่ในการล่า พวกมันจึงสามารถเลือกได้ว่าจะโจมตีเหยื่อจากตรงไหน บวกกับความที่หูและก็จมูกของมันเนี่ยดีมาก การระบุตำแหน่งของเหยื่อก็เลยทำได้ง่ายมาก พอมันระบุตำแหน่งเหยื่อได้แล้ว มันก็จะจัดการกับเหยื่อสักรายอย่างรวดเร็ว คนอื่นที่ยังไม่ได้โดนทำร้ายเนี่ยก็จะตกใจจนหนีกระเจิดกระเจิง ทีนี้ก็ง่ายเลยครับ ที่จะจัดการไล่เก็บทีละคน ในฝูงของมันนอกจากตัวผู้แล้วก็ต้องมีตัวเมียครับ ที่มีบทบาทสำคัญในการเป็นผู้ให้กำเนิด crawler รุ่นใหม่ แต่จะว่ากันจริงๆเนี่ยในแง่ความดุร้ายหรือความสามารถในการล่าก็ไม่เป็นรองพวกตัวผู้เท่าไหร่ ยิ่งถ้าเกิดมันเห็นลูกมันตายนี่คือ ปรี๊ดแตกอันตรายขึ้นหลายเท่า จุดสังเกตง่ายๆที่ว่านี่คือ crawler ตัวเมียก็คือ ชีมีผมยาวครับ ในขณะที่พวกตัวผู้เนี่ยจะหัวล้านเหมือนกับเขาออล็อกในหนังเรื่องนอสเฟอราตู ถัดมาระดับสุดท้ายก็คือพวก crawler เด็กครับ ในหนังเนี่ยเราจะเห็นว่ามี crawler ตัวเล็กๆที่ยังไม่โตเต็มวัย crawler เด็กเหล่านี้เนี่ยคือสิ่งที่บอกเราเป็นนัยว่า นอกจากฝูงอสูรกายพวกนี้จะล่าเพื่อการอยู่รอดและปกป้องอาณาเขตจากผู้บุกรุกแล้ว พวกมันยังต้องปกป้องเด็ก เพื่อทำให้เผ่าพันธุ์ของพวกมันคงอยู่ต่อไป และอันนี้เป็นการตีความส่วนตัวของผมนะครับ ผมเดาว่าด้วยความที่สังคมมันเล็กแค่นี้เนี่ยน่าจะมีไม่ถึงพันตัว การขยายเผ่าพันธุ์ก็น่าจะต้องอาศัยการจับคู่กันในวงแคบๆ และตัวเมียเนี่ยก็น่าจะมีจำนวนไม่มากนักเมื่อเทียบกับตัวผู้ ถ้าเป็นงั้นจริงเนี่ยโอกาสที่จะเกิดเลือดชิดหรือการผสมพันธุ์กันเอง หรือ inbreeding เนี่ยก็คงจะสูงมากครับ เด็กที่คลอดออกมาก็มีโอกาสที่ร่างกายจะไม่สมบูรณ์ หรือมีปัญหาในเรื่องสติปัญญาอีกด้วย ไม่แน่ว่านั่นอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้บรรพบุรุษของพวกนี้ วิวัฒนาการถอยหลังจนกลายเป็นสัตว์ประหลาดอะไรแบบนี้ก็ได้ครับ เริ่มแรกเลยเนี่ยผู้กำกับอย่าง neil marshall เขามีโจทย์ในใจว่า มันจะเป็นยังไงนะ ถ้าเกิดมีมนุษย์กลุ่มหนึ่ง ไม่ได้ออกมาจากถ้ำเลยตั้งแต่ช่วงยุคน้ำแข็ง ด้วยความที่อยู่ถ้ำมานานหลายร้อยหลายพันปีครับ พวกมันจึงต้องปรับตัวเพื่อให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัย ในตอนแรกที่มีการออกแบบพวก crawler เนี่ยเขาให้พวกมันมีดวงตากลมโตขนาดใหญ่ เหมือนกับพวกสิ่งมีชีวิตจากต่างดาว แน่แหละครับว่าลุคนี้ไม่ผ่านตั้งแต่ตอน test หน้ากล้องแล้วครับ ก็เลยต้องมีการปรับแก้มาเรื่อยๆ ด้วยความที่ neil marshall เขาต้องการให้พวก crawler เนี่ยเป็นสิ่งที่ดูใกล้ตัว ผู้ชมสามารถสัมผัสได้ มันจึงต้องไม่ใช่พวกสัตว์ประหลาดเอเลี่ยนที่ไม่มีที่มาที่ไป แต่ต้องมีความใกล้เคียงกับมนุษย์ที่เป็นสายพันธุ์ดิบเถื่อน เพราะพี่แกเชื่อว่ามนุษย์คือสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวที่สุดครับ พอปรับแก้แบบไปเรื่อยๆเนี่ยพวก crawler ก็มีดีไซน์ที่ดูคล้ายมนุษย์มากขึ้นเรื่อยๆ ดวงตาถูกลดขนาดให้เล็กลงจนมีขนาดเท่าของคนปกติ ส่วนผิวของพวกมันในตอนแรกเนี่ยเขาตั้งใจให้เป็นสีขาวบริสุทธิ์แล้วก็เรืองแสงได้หน่อยๆ แต่พอไป test หน้ากล้องแล้วมันสะท้อนแสงออกมาดูสว่างจ้ามากครับ เกินไปหน่อยสำหรับหนังที่ต้องพึ่งพาความมืดและเงา เป็นตัวสร้างความระทึก ในที่สุดผิวของมันก็เลยถูกทำใหม่ ให้ดูหม่นๆ แล้วก็มีความเปื้อนสกปรกมากขึ้นแทน neil marshall เขามีไอเดียว่าบรรพบุรุษของ crawler เนี่ยจะต้องมีวิวัฒนาการที่เรียกได้ว่าสวนทางกับบรรพบุรุษของมนุษย์เราครับ พวกนี้ไม่ได้พัฒนาทางด้านสติปัญญาหรือว่าเทคโนโลยีเลย แต่พัฒนาร่างกาย พัฒนาแบบใส่ฟันหนูนะครับ พัฒนาร่างกายให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่อาศัยอยู่เพื่อความอยู่รอด พออยู่ในที่มืดเนี่ยดวงตาก็เลยเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นอีกต่อไป เพราะประสาทสัมผัสอื่นอย่างหูหรือจมูกเนี่ยจะถูกใช้มากกว่า หูและก็จมูกเนี่ยก็เลยกลายเป็นลักษณะที่โดดเด่นที่สุดของพวกมัน คุณพอลไฮแอทที่เป็น Makeup Effect Artist ก็ได้เอาแนวคิดของ neil marshall มาสานต่อ โดยใช้แรงบันดาลใจเล็กน้อยครับจากตัวละครเคานต์ออร์ล็อกจากเรื่องนอสเฟอราตู พวกเขาอยากเห็น crawler เนี่ยมีส่วนคล้ายกับแวมไพร์ในแง่ของความน่ากลัวครับ ดูเผินๆเนี่ยรูปลักษณ์ของพวกมันจึงควรจะเหมือนกับแวมไพร์แต่ต้องไม่ใช่แวมไพร์พวกมันจึงต้องมีใบหูขนาดใหญ่คล้ายค้างคาว อีกทั้งแนวกระดูกสันหลังก็ถูกทำให้โค้งงอเพราะต้องอาศัยอยู่ในถ้ำแคบๆมานานหลายรุ่น และ crawler แต่ละตัวเนี่ยจะถูกออกแบบให้มีลักษณะเฉพาะตัวครับ บางตัวมีหูที่ไม่เหมือนเพื่อน ในขณะที่บางตัวเนี่ยตัวใหญ่โตน่าเกรงขามกว่าเพื่อน อย่างเจ้าอาฟา นอกจากนี้แทนที่จะให้นักเต้นมา makeup เป็นสัตว์ประหลาดเพื่อความสวยงามคล่องตัวในการเคลื่อนไหว เหมือนที่เคยทำในเรื่อง Dog Soldier ทีมงานก็เลือกที่จะใช้นักแสดงมืออาชีพมารับบทนี้แทนครับ เพราะว่าเขาอยากให้ crawler เนี่ยมีบุคลิกเฉพาะตัว ซึ่งนักแสดงที่มาเล่นเป็น crawler เนี่ย หลายคนก็เป็นนักแสดงที่เคยร่วมงานกันมาแล้วใน Dog Soldier อย่างคุณเครกคอนเวย์และคุณเลสซิมสัน ก่อนการถ่ายทำเนี่ยนักแสดงที่แสดงเป็น crawler ก็จะต้องใช้เวลา makeup และก็ใส่เอฟเฟกต์วันละ สามถึงสี่ ชั่วโมงด้วยกันครับ เริ่มจากการแต่งส่วนใบหน้า ใส่ฟัน และก็ใส่คอนแทคเลนส์ จากนั้นส่วนลำตัวเนี่ยเขาใช้วิธี paint ครับ เขา paint ตัวนักแสดงกันใช้เวลาถึง สอง ชั่วโมง พอแต่ง makeup เสร็จแล้วก็ยังต้องมีการเก็บรายละเอียดทั้งวันด้วย อ้อแล้วก็ผมบอกแล้วหรือยังครับว่านักแสดงที่จะมา makeup เป็น crawler เนี่ยจะต้องโกนหัวโกนขนตัวตลอดทั้งตัว ทุ่มเทกันสุดๆไปเลย แต่การแต่ง makeup ที่ละเอียดอ่อนแบบนี้เนี่ยก็มีข้อดีตรงที่พวกนักแสดงสามารถแสดงอารมณ์ออกมาผ่านทั้งสีหน้า และก็ท่าทางได้อย่างชัดเจน พอบวกกับฉากถ้ำที่ถูกสร้างขึ้นมาให้มีแต่แสงจากอุปกรณ์ที่ตัวละครนำเข้ามา อย่างเทียน พลุไฟและก็แท่งเรืองแสงอย่างเดียวเนี่ย ก็เรียกได้ว่าพวกมันออกมาดูน่ากลัวแบบสมจริงมากครับ และที่พีคที่สุดก็คือดีไซน์ของ crawler เนี่ยถูกเก็บไว้เป็นความลับสุดยอด แม้แต่กับทีมนักแสดงหญิงในเรื่อง ก็คือก่อนเข้าฉากด้วยกันเนี่ยไม่เคยมีใครเห็นมาก่อนเลยครับว่าพวก crawler เนี่ยมีหน้าตาเป็นยังไง มาเห็นครั้งแรกก็คือตอนถ่ายฉากแรกกับพวกนี้แล้ว ซึ่งก็จะเป็นฉากเดียวกับที่คนดูอย่างเรา ได้เห็นตัวพวกมันแบบเต็มๆเป็นครั้งแรกด้วย เพราะทางผู้กำกับเขาอยากให้นักแสดงเนี่ยมีปฏิกิริยาที่สมจริงที่สุดครับเป็นธรรมชาติมากที่สุด เพราะงั้นที่เห็นกรี๊ดแตกกันในหนังนั่นคือของจริงครับ และใน take แรกเนี่ยพวกเธอก็ไม่ได้แค่กรี๊ดแตกเหมือนคนดูเท่านั้น แต่ยังสติกระจุยกระจายวิ่งหนีกันกระเจิงออกนอกฉากไปเลย แล้วท่านผู้ชมล่ะครับ คิดยังไงกับดีไซน์ของพวก crawler จาก The Descent คุณกรี๊ดแตกเหมือนอย่างนักแสดงในเรื่องหรือเปล่า ตอนที่มันโผล่มา jump scare เป็นครั้งแรก มาคุยกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปตอนต่อไปของ Fan Faction Studio สำหรับวันนี้แอนนิกและทีมงานต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ